ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะมาฮอด แม่ซี่จนค่ำมับค่ะพี่น้องค่ะหลังเลขเข้านะคะบนร่าง51909ตรงๆนะคะพี่น้องค่ะตามต่อนะคะพี่น้องค่ะแม่ชีถอดจิตหรือว่าแม่ชีชัยยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะมากกับฮอด คำพอดีค่ะแม่กำลังสวดมนต์นะคะพี่น้องเด้อค่ะเข้าคักใครเข้าแน่เนาะค่ะ FC แฟนช่องให้ตามต่องวดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดก็สิได้มาสัมภาษณ์แม่เฮากำลังสวดมนต์แรงค่ะพี่น้องค่ะ
นะวิคัตสันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสะเอเตนะวิติมหิโหมิเตสวา
ค่ะก็มีญาติธรรมเนาะค่ะมาร่วมสวดมนต์นำคุณแม่เฮาเนาะค่ะ
อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะไสวนาปูชาจะมังคลโมตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลโมตมังพาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลโมตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังโกตทาราสะสังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานันจะ
ค่ะแม่คะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุลูก
ค่ะมารบกวนย่ามคำแม่
จ้า
บ่มากก็บ่ได้อีแม่เอ้ย
เป็นหยังลูก
โอ้ยบ่
หายบ่ FC ยำบ่
เดี๋ยว FC ยามแอดต้องไปหาแม่แม่เพิ่นคือคักคือแน่แท้เขาเทิงหา1เขาเทิง90เนาะ
จ้า จ้า
บัดนี้ผู้ลางคนว่า51อัน90อยู่ไสภาสิว่าเด้ผู้บุญบ่หลายสายบ่ยาวเนาะแม่เนาะ
จ้า
มันก็เป็นจังซั่นตัวเนาะแม่เนาะเดี๋ยวลูกขออนุญาตถ่าย
จ้า
DNA เขาเจ้าเบิ่งก่อนเด้อแม่เด้อเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าแม่งขี้โม่มันหลายเนาะ
จ้า
<laughs> อันนี้นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่เข้าไปขอดอกไม้สวรรค์นะคะพี่น้องเนาะ906เนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องมีทั้ง90นะคะพี่น้องเนาะอันนี้ชุดเต็มเมื่อเช้านี้ที่แอดไลฟ์สดไปเนาะ ครูบาอาจารย์เนาะค่ะเลขเทพกับเลขผีเนาะค่ะที่เพิ่นบอกนะคะพี่น้องเนาะถ้า71ต้องเป็น51ทันที60ต้องเป็น90ทันทีหรือว่า09ทันทีเนาะค่ะในครูบาอาจารย์อันนี้ DNA เด้อค่ะพี่น้องเด้อ DNA ของเก่าเนาะค่ะ ที่มาของแตกบนแตกล่างเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจสิ บัดนี้ก็สิมี DNA ผู้ที่เพิ่นซื้อเป็นแม่
จ้า
แอดเอ้ยข่อยตั้งใจอธิษฐานไว้ว่าคันผู้ขาถืออีกเพิ่นได้ข้าวสารกลายเป็นหินได้น้องแมว
จ้า
อยากได้นกคุมก็เลยอธิษฐานว่างวดนี้ให้ผู้ขาถืออีกเด้อผู้ขาสิเอา วัตถุมงคลของแม่คู่ย่างมาสั่นแม่
จ้า
ดีใจถือทั้งอัน51นั่นได้
จ้า
200-300แล้วก็มาถือ9009อีกแม่บ่ตัดถิ่มจักโตนี่เพิ่นบ่ตัดจักโตเลยเพิ่นว่าเดี๋ยวสิว่าออกตัวนั่นล่ะเป็นตัวนี้ว่าซั่น
จ้า
ข่อยเอามันเบิดเลยแอดว่าซั่นว่าข่อยสิบ่ได้ว่าโอ้ยเสียดายเด้เพิ่นว่าอันนี้ก็แม่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
906ถ้าผู้ซื้อเป็นก็สิตัดเด่น6ประตูแม่นบ่แอดบอกก็0906เท่านั้นตัวแม่นบ่แม่มันสิไปใส่เลขแม่นบ่โอ้เนาะพี่น้องเนาะซื้อว่าสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะนี่ละ
จ้า
DNA เนาะค่ะเอาเบิ่งเอาซะเด้อพี่น้องค่ะบัดนี้ผู้บ่เห็นเนาะแอดก็ขอให้กลับไป เบิ่งคลิปย้อนหลังเนาะค่ะหรือว่า DNA ย้อนหลังเนาะค่ะเพราะว่าแอดสิลงให้ทุกคลิปเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ผู้บ่นี่ผู้บ่เห็นนั่นบุญบ่ฮอดตัวลูก
อะ โอ้ว่าจังไดก็แม่ว่าจังไดก็
คันผู้บ่เห็นนั่นบุญบ่ฮอดกรรมยังหลายกรรมยังบังตาอยู่
โอ้บัดนี้แฮ่งแต่เว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ดูๆก็แฮ่งบังไปหนา
จ้าแม่นจ้าแห้งหนาไปเรื่อยลูกแห้งตึกแห้งหนาไปเรื่อยไม่แป้นปีกข้างกกลูกเคยเห็นอยู่บ่แม่บ่เคยเว้าจักเทื่อให้แม่เว้าสา
หนาตึบไปกว่าเก่า โอ้ โอ้ไม่แป้นปีก
แป้นปีกข้างกกมันหนาส่ำใดลูก
ทั้งกกโอ้ โอ้เพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปพาดพิงถึงบุคคลอื่นเสียหายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะกรรมมันสิตามต่อเนาะแม่เนาะหรือว่าสิอัดลงอัดลง
จ้า จ้าผู้น้องคนกับกรรมยังบางตาอยู่เขียนไว้แล้วแม่เอ้ยบ่ได้ซื้อเขียนไว้ทั้งล่างทั้งบนว่าซั่นบ่ได้ซื้อโทรมาหาแม่เลขออกแล้วนั่นอัน
โอ้ บ่
ดอกไม้สวรรค์อันแม่เขียนให้มานั่น
ค่ะ
เขียนไว้แล้ว
90 คักๆเด้ก็บอกอยู่เด้ 90 60น่ะแม่ให้
จ้า จ้า
60มันสิออก60 90เด้อพี่น้องก็บอกอยู่กลับเอาเด้อ
จ้า
เนาะก็จังไดก็ให้กำลังใจผู้ที่ยังบ่ถึกเนาะแม่เนาะ
จ้าสู้ไปเรื่อยๆจ้า
ค่ะ เพิ่นทันได้เซาออกง่ายดอก
จ้า <laughs> วิบากกรรมเขายังหลายอยู่ผู้บ่ทันได้ถือนั่นผู้บ่ซื้อนั่นผู้เขียนไว้นั่นล่ะมันเป็นตาเสียใจแห้งลูก
เนาะแม่เนาะ ค่ะโอ้เขียนไว้อย่างดีคูณไว้อย่างดีติคูณล่างคูณบนเนาะ
จ้าเขียนไว้อย่างดีว่าซั่น
ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่ขอเลขบัญชีแม่มาคลิปนี้แอดสิลงให้คลิปนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเลขบัญชีเบอร์โทรแม่ มีหยังให้โทรมาหาแม่ชีเพิ่นก่อนเนาะค่ะสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหรือสิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังร่วมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ให้ผ่านโดยตรงหรือว่าโทรมาหาแม่เพิ่นได้เนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
หรือว่าบูชาวัตถุมงคล
จ้า
ให้โทรมาสอบถามคุณแม่เพิ่นได้นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดสิขึ้นเทิงเบอร์โทรเพิ่นแล้วก็เลขบัญชีเพิ่นให้เนาะค่ะคลิปนี้เนาะสำหรับผู้โชคผู้หมานแอดว่าอยากอันร่วมบุญนำแม่เพิ่นได้น้อยได้หลายก็อยากเฮ็ดอยากขอหอยขอแขน
จ้า จ้า
ถือกลางเทื่อกันผัดเป็นนัก60หลายก็90แม่จังซี่นะเพิ่นผัดเป็นนักจังซั่น
จ้า บุญเฮาบ่ฮอดหลายลูก
ค่ะแต่ว่าหาหนึ่งเข่งๆนี่ผู้ซื้อเอาเบิดค่อยเต็มสติมแม่
จ้า
ถือว่าบุญเพิ่นยังหลายเนาะ
จ้า
บัดนี้คุณแม่ก็สิบัดนี้ FC ก็ถามมาอีกได้แม่เอ้าแม่เฮาสิขึ้นไปขออีกบ่น้อแอดเพิ่นมาให้คักให้แน่แท้ว่าซั่นแม่ให้เทิงล่างให้เทิงบน
จ้าก็รอปัจจัยค่าน้ำมูกน้ำมันนี่ล่ะลูกค่าเพิ่นน้ำหมอกละหมากรากไม้นี่ล่ะ
ค่ะ โอ
เฮาไปขอเพิ่นเฮาก็ต้องมีแนวติดมือไปขอเพิ่นบ่แม่นไปขออันซื่อๆจ้า
้ ครับ ต้องมีผลหมากรากไม้มันต้องหลายกว่าเก่าเด้งวดนี่
มันก็ของถวายเพิ่น
ค่ะผลหมากรากไม้ก็ต้องหลายกว่าเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเฮาไปให้หลาย
จ้า จ้า จ้า
จากงวดก่อนหันอย่างละ3อย่างละ3
จ้า
ไปงวดบางยานี่เพิ่มก็ได้เทิงล่างได้เทิงบน
จ้า เฮาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยลูก
บัดนี้เฮาเพิ่มขึ้นอีกเฮาสิได้สามโตเนาะแม่โอ้ยคือพอแล้วบัดนี้เพราะว่าเฮาถวายบางยานี่ก็ถือว่าหลายกว่างวดที่แล้ว
จ้า จ้า จ้า
โอ้ผลหมากรากไม้ให้เทพเทวดาฟ้าดินเนาะให้ปู่ให้ย่าเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
บ่ว่าสิเป็นคำหมากคำพูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้า
แล้วก็ไปวัดว่าครูบาอาจารย์ก็ซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นจ้า มันสิบ่ได้ติดหนี้เพิ่น
ค่ะเอาเว้า
เฮาไปวัดไปว่าไปวัดไปว่าเฮาไปเฮ็ดหยังไว้แม้แต่กระดาษชิ้นหนึ่งก็ไปติดหนี้สงฆ์แล้วเด้อลูก
ค่ะ
เฮาก็ติดหนี้สงฆ์แล้วกระดาษชิ้นหนึ่งสิถิ่มใส่เดินวัดเพิ่นนั่น
ค่ะ
ถือว่าเฮาติดหนี้สงฆ์แล้วให้สงฆ์ได้ทำความสะอาดนะ
อ๋อค่ะ
จ้า
อันนี้ก็เริ่มติดหนี้ไปแต่พี่ละตีแม่
จ้าเริ่มติดหนี้ไปแต่ขยะเศษขยะอันหนึ่งพี่ลูก
เพราะฉะนั้นผู้ที่ไปวัดไปว่าก็ควรพิจารณาเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟหมดนั่นแหล้วเฮาไปใส่น้ำใส่ไฟเพิ่นเฮาก็ติดหนี้เพิ่นได้
บ่ ค่ะ
จ้า
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นก็ต้อง
เสียค่ะพระ
เสียค่าน้ำค่าไฟจ้ะ
ญาติโยมนี้เบิดแล้วพระกับเจ้าเสียเอาตัวค่าไฟ <laughs> ก็เลยได้บาปตืมแม่นบ่แม่บางเทื่อ
จ้า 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 แม่นจ้ะแทนที่ว่าสิไปเอาบุญผู้ลางคนว่าไปวัดไปเอาบุญก่อนนะว่าซั่น
ไปขี่ไปเหี่ยวแล้วมาเสย
มาเสย
โอ้ <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้าแม่น
บางที่เฮาก็เฮ็ดบาปโดยบ่รู้ตัว
แม่นเฮาบ่รู้โตดอก
แล้วบัดนี้พระลางเทื่อนี่บ่มีกิจนิมนต์
แม่น
หาค่าไฟก็บ่มีได้แม่
หาค่าไฟก็บ่มี
ติดหนี้เฮาติดหนี้ไป
ติดพระก็เลยพลอยไปติดหนี้ไปนำ
เนาะแม่เนาะ
จ้า ก็ย้อนญาติโยมนี่ล่ะไปเฮ็ดให้พระติดหนี้ติดหนี้
อ๋อ
จ้า
เพราะฉะนั้นก็ต้อง พิจารณาซอยกันเวลาเฮาไปวัดไปว่าเนาะ
แม่นพิจารณาซอยกันเฮาไปวัดไปว่าบ่หลายก็สร้างลูกเฮามี5 บาท 10 บาทเฮาหยอดค่าซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นก็เป็นอานิสงส์ใหญ่แล้วนั่น จ้า5 บาท 10 บาทก็หยอดไปว่าใส่ค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ
จ้า
ผมมันบ่แม่นว่าหลายหลายหาก็หลายหาสิบเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นบ่แม่นว่ากูมีหลายแท้กูบ่มีหลายใส่ค่าไฟซอยพระแท้ว่าซั่นอย่าไปคิดแนวนั้น
ค่ะ ค่ะ
บ่ให้คิดแนวนั้นคิดว่า5 บาท 10 บาท
ค่ะ
ก็เป็นปัจจัยซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่น
ค่ะ
เป็นอานิสงส์เป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งคือกันลูก
ค่ะ ค่ะ โอ้สมพรสมญาเนาะแม่เนาะญาเพิ่นมาวนมาเวียนค่ะพี่น้องค่ะญานะย่านาคีเพิ่นมาวนเนาะญาพญานาคคั่นล่ะพี่น้องค่ะ
จ้า จ้า จ้า
มื้อนี้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็ขนลุกแม่
จ้า
ถ้างูธรรมดาสิบ่ยาวคักแม่บัดนี้เพิ่นยาว
บ่ แม่นยาวธรรมดาเด้ตาน่ะบ่แม่นตางูเด้ลูก
ตาคือจังปิบๆปิบๆเฮ็ดตาละอันนั้นใส่ได้พี่น้องเนาะเฮ็ดตาปิบๆปิบๆเฮาก็ย้อนเพิ่นวนหน้าวนหลังบ่ได้แท้เลขเข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่น จ้า จ้า จ้า
เพราะว่าหลายๆคนก็บอกอยู่แม่ก็บอกว่าอัน06 09น่ะมันตัวเดียวกันเด้อเนาะค่ะก็ซ้ำนั่นเนาะถ้าซื้อแต่ 06 09ก็ได้เงินเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
บ่ได้ว่าตัวอื่นดอกหาหนึ่งเข่งๆแข็งๆบ่ต้องกลับบ่ต้องปีนบ่ต้องเว้าถึงเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้เข้าเต็มสติมคักเนาะแม่เนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็สำหรับ
ก็ดีใจนำ FC แฟนช่อง
ค่ะเอาเว้าให้เพิ่นได้ยินได้แม่เดี๋ยวสิว่าได้ยิน
จ้า ดีใจนำดีใจนำผู้ ผู้หมานก็ดีใจนำผู้บ่หมานก็ดีใจนำเพราะว่ามันยังมีอีกต่อไปอีกอยู่ลูก
สู้กันไป
สู้ ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าขอไปเรื่อยจนกว่าสิแล้วองค์ปู่องค์ย่า
ค่ะเนาะ
เพิ่นสิให้เพิ่นสิมาเฮ็ดมาสร้างจนกว่าสิแล้วองค์ปู่องค์ย่าลูก
ค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็บอกอยู่เด้ว่าแม่สิได้ต่อกันไปเรื่อยๆเด้เพราะว่าบารมีแม่ถือกันกับภูมิอยู่ถ้ำผาขาว
จ้า จ้า จ้า
เพิ่นก็สิได้ไปเรื่อยๆแล้วเพิ่นสิไปแปลให้พร้อมเพิ่นนั่นเพิ่นสำนักผีเพิ่นถนัดเพิ่นแต่ว่าแม่ซื่อเทพมันบ่
จ้า จ้า
สัมผัสทางเทพบัดนี้เพิ่นสำนักทางแปลเป็นของผีว่าสิมาตัวใดจังซี่นะแม่
จ้า จ้า
ก็ถือว่าเพิ่นจัดหนักจัดเต็มให้อยู่เด้เนาะแม่เนาะครูบาอาจารย์เพิ่นก็เก่งเนาะ
จ้า จ้า
เพิ่นว่าเลขแม่ชีเข้าเต็มตีนเพิ่นว่า
จ้า
ดังแล้วเนาะ Porn Pharluay เพิ่นว่าได้แม่เอากราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะพระอาจารย์เพิ่นพาว่าพี่น้องก็ว่าตามเพิ่นน่ะ
จ้า จ้า
ครูบาอาจารย์พาวางได้มันรวยโลดดอกพี่น้องเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่น
มันสิเป็นคำบ่สุภาพแต่ว่ามันเข้าคักเข้าแน่แล้วเบิดความสิเว้าแม่เข้าทั้งล่างเข้าทั้งบนเนาะเข้าทั้งตรงๆพ่อแม่หาหนึ่งตรงๆเลยแม่แค่ว่ามันบ่เป็นตัวเน้นเฮาแต่ว่าเฮาก็ลงให้อยู่เฮาก็บอกอยู่ลางเทื่อแม่เพิ่นเป็นผู้ถือศีลเพิ่นก็ดอกไม้สวรรค์เพิ่น60ดอกกับ90ดอกมันก็อันเดียวกันเด้อมันเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
เฮาก็เว้าแบ่งเว้าปั่นอยู่เนาะแม่เนาะ เอาวันนี้ก็สิขอพรขอหยังฝากได้แม่บัดนี้เดี๋ยวก่อนเนาะ สิว่าโอ้ยแอดพรจะมันเจ้าเว้าหลายเนาะค่ะอันนี้เพิ่นกำลังสวดมนต์พักเบรกให้อยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่นอนย้อน FC แฟนช่องอยากฮู้เนาะค่ะสำหรับมื้อใดสิไปน่าจะไป 2-3 มื้อไวๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องถ้าได้ค่าน้ำมันไว้ก็สิไปไวเนาะค่าผลหมากรากไม้เนาะค่ะ
จ้า โอนค่าน้ำมันมามื้อแลงมื้ออื่นก็บินเลยก็ได้
มื้ออื่นบินเลย
จ้าค่าน้ำมันค่าผลไม้เนี่ย
เนาะเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
เอาเว้าใหม่ในหน้าว่าจังไดก็
โอนค่าน้ำมันมามื้อแลงนี่มื้ออื่นบินเลยก็ได้ลูก
โอ้ว่าแต่มีผลหมากรากไม้ค่าน้ำมัน
ว่าแต่ มีผลไม้กากไม้ค่าน้ำหมอกน้ำมันลูกก็ค่าอัน
ค่ะ โอ้อันนะ
ปัจจัยกัน ค่าน้ำค่าไฟพระอาจารย์เพิ่นนำแหน่
ค่ะค่ะเพราะว่าเฮาไปใส่น้ำใส่ไฟเนาะ
จ้า จ้า
อ้าวเนาะค่ะอานิสงส์นี่ก็สิย้อนกลับหาพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่ว่าผู้ที่สิร่วมอันซื้อทรายถวายทางยางความสำเร็จเนาะ
ซื้อ จ้า จ้าแม่น
ก็สิสำเร็จกันไปหลายหลายท่านอยู่ดอกค่ะ
สำเร็จกันไปหลายเติบอยู่ดอก แต่ว่า ต่อไปนี่แฮ่งสิสำเร็จหลายลูก
ว่าจังซั่นบ่แม่
เพราะว่าเพิ่นได้น้อยเพิ่นก็คอยโอนมา ต่อบุญไปเรื่อยๆเด้ลูก
โอ้สว่า
จ้าต่อไปก็ต่อไปเรื่อยๆก็ได้ไปเรื่อยๆก็ได้หลายขึ้น
คือ ได้หลายขึ้นได้หลายขึ้นเนาะคือจัง
ทวีคูณขึ้นลูก
โอ้ค่ะคือจังอันคุณหนึ่งเนี่ยเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นถือ50บาท
จ้า
งวดนี้ถือ 300 ได้ทั้ง
เอาก็สิจังซั่นตัวก็ยังว่าทวีคูณยังว่าก็ต่อบุญก็ยังว่า
ทั้งล่างทั้งบน อันนี้เงินซื้อเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดนี้ได้
จ้า
300-400 ก็ถือว่าดีใจนำเรา
จ้า จ้า
แล้วว่าต่อบุญไว้
จ้าต่อบุญไว้
กับ ที่สำคัญก็คือวัตถุมงคลของแม่
จ้า
คือคุณผู้ใดได้ฟังเสียงคุณยายน่ะสิ80แล้ว
จ้า
โอ้ยดีใจหลายเพิ่นว่า เฮ็ดบุญนำแม่ชีไปนี่มีแต่แนวดีๆแล้วว่าโอ้
จ้า
ยมีแต่อันซ้อนเราได้แม่อันซ้อนเรา
จ้าสาธุดีใจนำเด้อคุณโยม
ค่ะ เนาะผู้ใดเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายมากก็ให้ย้อนเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายให้ย้อนกลับไปตอบสนองร้อยเท่าพันเท่าพุ่นเด้อคุณโยม
ย้อนกลับไป ค่ะอ๋อบัดนี้ลูกก็สิบ่รบกวนเวลาแม่ถ้ามีค่าน้ำมันค่าผลหมากรากไม้บินด่วนได้เลยแม่บอกจัดเต็มไปเลยว่าซั่น
จ้า จ้า
เอาสาธุค่ะแม่ค่ะก็สิบ่รบกวนเวุลาค่ะสาธ
สาธ สาธุ
ค่ะแม่สาธุค่ะ
ุ